สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเด็กส่งของ จริงๆ ไม่อยากใช้ท่านี้ในการเปิดคลิปเลยนะ แต่ว่าทุกครั้งที่เรามาถ่ายอะเที่ยงตรงตลอด นี่ตอนนี้ 11 โมงทุกคนแดดก็คือกำลังทำไม ตรงศีรษะพอดีเดะวันนี้พามาแต่งบ้าน เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ที่ใช้งบแต่ง 2 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่นแค่ 40,000 กว่าบาทได้อะไรบ้างตามมาเลยค่ะ และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับห้องแรกนะคะ ห้องนี้ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าซื้อสินค้ายกเซตแบบนี้ แต่ห้องนี้ไม่ได้ตั้งทุกชิ้น เพราะว่าห้องนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นห้องนอนขนาดเล็ก เอาจริงๆ ถ้าเป็นเตียง3 ฟุตครึ่งอ่ะน่าจะวางเฟอร์ได้ครบหมด แต่ลูกค้าเขาเลือกเป็นเตียงไซส์5ฟุตไง เน้นนอนสบายนอนชิลๆก็เลือกตัวนี้ได้ แล้วก็มีการเว้น space มุมเสาไว้สำหรับผ้าม่านต่างๆ แล้วก็ปลายเตียงอันเนี้ยจริงๆ หลายๆคนคงวางโต๊ะทีวี แต่ถ้าวางโต๊ะทีวีอ่ะมันจะทำให้เดินลำบาก เดินยาก เพราะฉะนั้นก็เว้นไว้โล่งๆ เพราะฉะนั้นห้องนี้จะมีแค่เฉพาะเตียงและตู้เสื้อผ้าเท่านั้นอ่ะอันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าอีกหนึ่งตัวหนึ่งรุ่นนี่ตัวนี้ไซส์เท่าไหร่ใช่ไหมคะเมตร20ค่ะทุกคน นี่ประมาณนี้ อาจจะประมาณแบบ3 เมตรคูณแบบเกือบ3 เมตรนิดนึงประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอีก2ชิ้นที่ลูกค้าเขาตัดสินใจไปวางห้องอื่น เขาวางยังไง ห้องนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูเซต original ก่อน original คืออะไรบ้างคือเตียงก่อน เตียงอันนี้ลูกค้าซื้อที่นอนเพิ่มเนาะแล้วก็ตัวตู้เสื้อผ้า อยู่ตรงนี้ อันนี้คือเซต original ของเขา แต่ที่บอกว่าอีกเซตหนึ่งที่อยู่ห้องนู้นและย้ายมาอยู่ห้องนี้จะมี2ชิ้น อย่างแรกเลยก็คือโต๊ะเครื่องแป้ง นะสีได้นะเข้ากันได้อยู่นะ matching กันได้อยู่ เหลือพื้นที่อยู่แล้วก็โต๊ะทีวีย้ายมาอยู่ห้องนี้ คือบอกเลยว่าถ้าการซื้อเฟอร์เซตสีใกล้ๆเคียงกันนะแล้วเอามา mix เอามา match กันนะมันสามารถอยู่ในห้องบริเวณ area เดียวกันได้ และอันนี้ก็คือห้องสุดท้ายนะคะ ห้องรับแขกด้านล่างเนาะชิ้นแรกโต๊ะทีวีอันนี้พร้อมเลยเรียบร้อยวางทีวีใช้งานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้สำหรับใครที่พื้นที่น้อยๆ ใช้เป็นโต๊ะทีวีก็ได้ถ้าไม่อยากให้มันดูทึบหรือมันดูแคบเกินไป ส่วนโซฟาลูกค้าเป็นเลือกเป็นรุ่นที่ฮอตที่สุดของเราคือมิซูรี่รุ่นนี้ก็คือปรับหลังได้ดึงลิ้นชักได้ไซส์2.50 เมตร แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ บ้านนี้ไวมาก เรามาถึงบ้านลูกค้าตอน 11 โมงเนาะแล้วตอนนี้คือเท่าไหร่บ่ายโมง40
ใช่ใกล้ร้านด้วยไง
อันนี้คือเร็วที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่ส่งของมา ใช้งบไปทั้งหมดบ้านหลังนี้เนาะ2ห้องนอน พร้อมที่นอนแล้วก็เซตห้องรับแขกด้วยอยู่ที่ 44,281 บาท ครบถ้วนจบตรงนี้เลย เอาเป็นว่าใครอยากคุมงบประมาณนี้ได้ห้องประมาณนี้ ทักมาร้านคลอง9เฟอร์นิเจอร์ ตอนนี้เปิดบริการทุกวันแล้ว ส่วนตอนนี้แดดแรงมากขออนุญาตเข้ารถก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่เด็กส่งของข้างหน้าบ๊ายบายค่ะ